จะบุคายได้นะ
แน่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็กล้องอีละเต
วันนี้ วันนี้มาแต่งหน้าที่เต็นท์น้องมานะนะคะ วันนี้เต็นท์น้องคือคืนค่ะ ไม่เงียบเหงา
ให้แขกนั่งเลยจ้า
นั่งเลยครับ
บ่แมนใครจะภาพในเด้อแขกว่าสิ
แบลบ่เขาเป็นสายแบลเลยอืมเขาก็ซื้อแก้วใหม่อยู่เด้มื้อนี้
แก้วยังล่ะ
แก้วรถ
นี่ได้แก้วแบบนี้บอ
อยากได้อยู่
อยากได้จังทำยังไงถึงจะได้
แต่เสื้อเราก็บ่ทันได้ได้อยู่ว่าสิให้ให้เสื้อเราน่ะ
จะได้ไหม
โอ้ย
เบิดแล้วมั้ง
บ่ได้แก้วก็
ยังไม่ได้แจก แจกแค่ เอฟซี
บ่
เออเออเออเอามาเดี๋ยวจะใส่วันที่สิบ
บ่ อัน
วันที่สิบเราจะแจก
บ่ได้แก้วได้หลอดก็ยังดีก็เอาหลอดเอาหลอดก็ได้ดอก
เสื้อเสื้อได้แล้วจะได้แก้วเลย
พอได้เป็นบุญวาสนาบารมี
เดี๋ยวพอวันที่สิบจะจะไปแจกผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนน้องครั้งแรกใช่ไหม
อืม ที่คาดผมน่ารัก <laughs> เท่ากับเบลเนาะ
เอกและสงสาร
ปาร์ตเคโลโล
พ่อ เนื้อคู่
เคโลโลเขียว
น้องนั้นขายประตู
ครู
บอก
แก้
ก้าซอกุ้งน้องซอนมาให้กำลังใจน้อง
น้องอันใหม่ มันจะคือข้าเจ้า น้องนั่งขายป้าบูป้าบูเคยเห็นบ่
วันที่เก้าแม่จะเอาเค้กกล้วย
อย่าเกยเพลงนี้เนาะ
เอออุ้ยแก้มอุ้ยยู
หอมไปแลกเสื้อนะลูก
เมื่อนานคือสิเตยคืออยู่ดีนี่
ที่คาดผมครูก้า
แม่นบ่
เตยบ่แม่นเตย
จับจังโอ้
ตรงเลย
ประวัติเตยแล้วเวล่ะ
ผู้ใดเตย
ประวัติแม่นบ่
อ๋อมานาก็ต้องเตยอันนั้น
รวม รวมหนุ่มสกล
ภูมโนรมตมใจเคยฟังบ่ <laughs> ก็แม่จินตลานี่
โอ้ ของผู้ใด เอามาคืนนี่บ่
แม่น
เพลงนี้ก็ม่วนอยู่ดิ
ถ้าเตยอันนั้น
ออนซ่อนที่คาดผม
ถ้าเตยอันรักสิ้นหินสามวาน
แม่อยากได้ที่คาดผมยี่สิบบาทค่ะ
บ่แมนกูสิหลงใส่ไปซะแล้วละ
ซื้อมายี่สิบบาท
ฟังว่าในกานี้
รินตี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 ตี
แสดง สวยมาก
เออ เอออ่าอ๋อ
<laughs> สวย
ที่คาดผมบ่สวยนะ
ลุงได้บ่ มื้อนี้บ่ใส่คอนแทคเลนส์ดอกพักสายตา
ตีได้มาเนี่ย
คงใส่จักมือหนึ่ง
ฮะ
มันนี่เพื่อนว่าจะคง
ก็ต้องใส่
เพื่อนว่าเลิกตีได้
ซอกุ้งทำอะไรข้างหลัง
เฮ้ยพี่ก้า
ซอกุ้ง ตั้งกล้องสามกล้องครับ
มันนี่เพื่อนว่าเลิกตีได้พี่ก้า
อุ้ยเกิดสิบ่ตีสองตีสามอยู่บ่
เที่ยงคืน
เลือกเอา เลือกเอาจะคุยกับกล้องไหนเลือกเอา
ชอบบรรยากาศแบบนี้มาก
ฮะ
น้องสอนลูกชายครูก้าดีขึ้นแล้วบ่ดีขึ้นแล้วค่ะ
น้องซอนเหรอ นี่เหรอ
ครูก้าวันนี้แม่ปอจะเหงาไหมน้อเหงาเฮ็ดหยังเลามาสิเหงา
เอาว่าเหงา
แล้วเหงาแล้วก็หาดาคนหนึ่งแล้วมันสิเหงา
แหะเห็นบ่เลาส่งคิว
ใครอะ
พี่ปอ
งานลงกลุ่ม
ปอ
เหงาปุ๊บแล้วย่างเลย
เมื่อคืนนั่นว่าสิมาถ่ายคลิปกะ คนเต็มเต็นท์เพิ่นหนึ่ง แต่งตัวบ่สุภาพก็เลยบ่เข้ามาเนาะ ว่าสิย่างมาเล่นนำ ลูกสาว ลูกสาวฉันนอนหงายท้องอยู่ข้างหลังพู้นน่ะ ไปเกาท้องให้มันแล้ว นับตังนับเอย นี่ก็ไปอาบน้ำที่วัดนะนี่
คือคนมีกี่ฉากสองฉาก
เอ้า
มันนี่บอก
หน้าคือขาวเดะสู
อืมสองฉาก
ในกระจกขาวกว่า
สองฉากที่นอนพี่นอนหลับเลยลงมาจากพ่อคือหลับเลย อีกฉากครึ่ง
สวัสดี ซอกุ้งคนจ๋วย
สวัสดีค่ะ
จอจานนะ จ๋วย ลูกชายจ้ามีตัง ข้อยเอิ้นลูกสาวไว้ก่อน เพราะว่าตัวผู้ตัวแม่ข้อยเอิ้นลูกสาวเบิด อันนี้น้ำแร่เหรอ
เสียงนี้ที่ดังแม่น
ใช่ไหม เราก็มา
ฮะ
สวัสดีทุกคนในกล้องนี้นะคะ โอ้แต่งหน้าก่อน
นั่งหน้ากันเถอะ
ไม่ใช่นะ แต่งแต่เวนคือจะนอนค่ะ
เป็นเตเวนคือจะนอน
แต่งแต่เวนนี่คือจะนอนนะคะ
อะไร
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราพร้อมนะคะ
อ่า
ไม่ใช่ว่ามือปงมือโปรอะไรนะคะ
มันก็เป็นคอนเซ็ปต์แบบคอนเซ็ปต์มันเนาะ
แต่งเสร็จแล้วเราก็นอนค่ะ
ลองคนกับ แต่งเสร็จแล้วก็นอนลองคนก็นอนแล้วจังลุกขึ้นมาแต่ง
เออ อัน ของเรานี่โจทย์ยาก เราต้องแต่งก่อนนอน
ถ้าจะนอนหลับขึ้นมาแต่งมันมันทรมานอยู่
ถ้าถ้า ซุมเพิ่นโจทย์ง่ายง่ายนี่ นอนก่อนจั่งมาแต่ง โอ๊ย ใส่หลายแท้แม่ง
เจ้าของโจทย์ง่ายโพดบ่
เออ โจทย์ยากก็เลยแต่งก่อน
ใส่คือเก่าละยันยันน้ำตาไหล
แต่งก่อนจั่งจ่อย ที่ถนัดใส่ก่อน
ว่าถนัด ใส่ก่อน
เอาแต่งก่อนแป้งมันจั่งบ่เข้าไป อั่น สะสมไง เข้าใจบ่ น้องก้าให้น้องไปแหย่ครูปอ โอ๊ย อย่าไปแหย่เถาะ รังแตน <laughs> ลางมื้อ จักมื้อใดเพิ่นอารมณ์ดี เดาก็บ่ถูก
มันเป็นไบโพล่า
ปอใส่ เลาเป็นไบโพลาร์
บอใส่ไบโพล่า
ยามเราเฮ็ดงานนี่อย่าหยอกเด็ดขาดถ้ายุ่งๆคือ
แม่น สวัสดีห้าร้อยสี่สิบหกครับ
มื้อวานนี้จักเลาวีนใส่ผู้ใดมื้อวานนี้ว้ายฮ้องกันเต้ยลาก็มาหยอกเขาคือเก่า
ตอนใด ตอนใด
ตอนนั้นช่วงเต้นนั่นเต้นอันนั้นไงศิลปินไง
มื้อวานเพิ่นหมาน เพิ่นหมานกับบ้านรัก อั่น อ้ายวัดตั่ว ได้ทิปตั้งว่าพู้น สองพัน สามพัน เพิ่นหมานบ้านรักอ้ายวัด เอ้า ถ่ายคราวเดียวห้านาทีแล้ว สิบหกนาทีแล้ว
สวัสดีคุณดูห้าร้อยท่านครับ
อ่าบอกเพื่อนแน่ว่าอันพี่จะลงคลิปแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวพี่ซอนกับครูก้าพี่ก้านะครับ
<laughs>
แล้วก็ซอกุ้งจะลงคลิปแล้วดูด้วยนะครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลำลาพี่น้องไว้สมีสักก่อนนะครับ เดี๋ยวสำหรับงานเมื่อคืนก็ขอบคุณ
โจะไว้จักหน่อยละค่อยมา
ขอบคุณกำลังใจจากบ้านทางน้องมานะนะ
ครับ
แม่แม่ เอฟ ซี บ้านของน้องมานะนะครับ
เอาคือข่อยคือบ่ได้นำ
เอาพ่อกันคลิปหน้า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ซอกุ้งเดี๋ยวก็ได้
สำหรับคลิปนี้ขอลำลาพี่น้องไว้สมีสักก่อนสวัสดี
เราก็บ่ได้เดะเมื่อคืน
เอาบ่
เราไปได้อยู่หน้าห้องน้ำจักผู้ใด
ขอบคุณนะคะ
อุ๊ย เราได้อันนั้นไง เราได้อั่นแบรนด์ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่หนิงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แบรนด์ของแม่หนิงใช่ไหม ขอบคุณกำลังใจจากแม่หนิงนะครับ ให้ทั้งครูก้า
มานาไทยไปที่ใน
ทั้งครูปอเลย
แม่นบ่ล่ะ
มีฟ้อนรำเรื่องช่วงแรก
มีเวลากินบ่บุ ครูก้า
กดอันนี้ให้เนี่ย
ตกลงวันที่สิบเล่นที่วัด วัดอะไรนี่ บางเพ็ง ไม่รู้นะ อยู่ที่ อ่า รามคำแหงอ่ะ เห็นบอสพูดเมื่อคืน
สรุปรามคำแหงหรืออยู่ลาดพร้าวกันแน่แต่ฝ่ายคือติดแต่ฝ่ายคือติดอยู่ลาดพร้าวซอยหนึ่ง
อยู่ข้างหลังไม่เป็นข้างหลัง
ข้างมึงข้างหลังกันดิ
ถ้า หาเบิ่งในเพจเอาเด้อ <laughs> มันให้คำตอบบ่ได้แหม มัน มันคาใจแต่วันที่สิบนี่ล่ะ
ไปไปยังไปยังต้อง
บอกมันพีคูเมอร์
ไปยังแต่ว่าเนาะ
มันพีคูเมอร์
มันคาใจแต่วันที่สิบ มื้ออื่นน่ะได้หม้อง หม้องลงเบิดแล้ว แต่ว่าวันที่สิบเป็นวัน โอ๊ะ ได้บ่ได้บ่ทันได้ได้หม้องลง โอ้ มื้ออื่นวันพ่อบ่ แม่นบ่
นี่เขาเปลี่ยนแล้วผมไม่ได้ไปไปเปลี่ยนบอก
วันที่ห้า จัก กำลังใจให้ทุกคนจ้า ขอบคุณนะคะ เอ้า มาแต่งหน้ากับลูกเลย
ขอบคุณนะครับดันให้ถึงหกร้อยนะครับเปลี่ยนรองพื้นบ่
บ่ บ่ได้เปลี่ยน ใช้สมกัน มันน่า
เทรนใหม่บ่
บ่เทรนใหม่แล้วมันอัน
ขออนุญาตเอาอันนี้นะ
มันเปลือง
เอาสายชาร์จไว้ใส่เนาะ
ใจ พระสงฆ์
เสียบให้ได้บ่
เกิดเป็นมานะต้องลุ้นทุกเรื่อง
ตอนนี้น้องมานากำลังจะชาร์จแบตนะครับเนี่ยชาร์จเลยหกร้อยแล้ว
สวัสดีหกร้อยหกท่านนะคะ
See you next time. Bye.
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยว อันนี้ขออนุญาตลงคลิปแล้วนะคะ ไปแล้ว ถ่ายรูปกัน